สวัสดีครับ กระผมนาย Atin Tati รหัส 6746510069 สอนรายวิชาสังคมศึกษา โรงเรียนบ้านหวาย วันนี้กระผมจะมานำเสนอ การสอนกับปรัชญาการศึกษาครับ เนื้อหาที่มีการเรียนการสอนวันนี้ ผมสอนนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องมนุษย์และสิ่งแวดล้อม โดยการเรียนการสอนเบื้องต้นคลิปการสอน ผมได้เริ่มเข้าสู่บทเรียน โดยใช้เกมการตอบคำถาม เพื่อกระตุ้นความสนใจในเนื้อหาของผู้เรียนมากยิ่งขึ้น โดยจะสอดคล้องกับปรัชญาการศึกษาพิพัฒนาการนิยม คือมีการกระตุ้นนักเรียนด้วยคำถาม และค้นหาคำตอบด้วยตนเอง
มนุษย์กับสิ่งแวดล้อมแต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยเดี๋ยว ครูจะมีเกมให้เล่นซึ่งเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มที่1ยกมือขึ้นเลยกลุ่มที่1ยกมือขึ้นเอากลุ่มเดิมมาแหละกลุ่มที่2ตามแถวนี้นั่งเลยกลุ่มที่3นะครับกลุ่มที่3กติกาเอามือลงเอามือลงเหมือนเดิมเลยนะครับถ้ากลุ่มไหนที่ตอบคำถามได้นะครับแล้วก็เล่นเกมแล้วชนะนะครับเดี๋ยวก็ได้คะแนนพิเศษไปทั้งกลุ่มเลยเดี๋ยวเราเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ จะเกี่ยวกับมนุษย์และสิ่งแวดล้อมนะครับมนุษย์และสิ่งแวดล้อมนี่เลย คำถามสุดท้าย โอเคครับก็ อันนี้อาจจะเป็นเกมเข้าสู่บทเรียนนะครับเข้าสู่บทเรียนซึ่งนี่ข้อที่1ถามว่าประชากรจะตั้งถิ่นฐานบริเวณลุ่มแม่น้ำเนี่ยส่วนใหญ่เขา
หลังจากที่กระตุ้นความสนใจของผู้เรียนด้วยเกม ขั้นสอน ผมก็ได้อธิบายความหมายของเนื้อหาวิชาที่เรียนได้สอนและอธิบายเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ซึ่งจะสอดคล้องกับหลักปรัชญาสารัฐนิยม ซึ่งการเรียนการสอนจะเน้นการบรรยายเป็นหลัก หลังจากครูได้อธิบายเนื้อหาการเรียนการสอน ก็ได้จับคู่นักเรียน เพื่อร่วมกันทำใบงาน ตรงกับหลักปรัชญาการศึกษาพิพัฒนาการนิยม คือการที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติเอง และในชั่วโมงต่อไปจะให้นักเรียนจับกลุ่มศึกษาหาความหมายของสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติม เพื่อทำมายาแมปปิ้งสรุปความรู้ที่ได้รับ และร่วมกันนำเสนอหน้าชั้นเรียน จะตรงกับปรัชญาการศึกษาปฏิรูปนิยม คือมีการค้นคว้าทำงานร่วมกันและอภิปราย ผมนาย Atin Tati รหัส 6746510069 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ของขอบคุณครับ